อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะออกมาพูดนะครับไม่ได้ไปต่อว่าหมอดูนะ ท่านออกมาโพสต์ออกมาพูดว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ท่านโพสต์ท่านพูดไปเมื่อวาน จะเกิดสงครามใหญ่คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ การพูดของท่านใช้คำว่าท่านยมมาบอกนะครับท่านยมมาบอกท่านพญายมอะไรมาบอกก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เอาตำรา โหราศาสตร์มา ไม่ได้เอาตำราดวงดาวโหราศาสตร์ความน่าจะเป็นหมอดูเนี่ยไม่มีใครฟันธงได้นอกจากดูฤกษ์ผานาทีดวง ดูอะไรตามตำรานะครับหนูออกมาพูดได้อย่างไรลูก นะครับหนูออกมาพูดว่าจะเกิดสงครามใหญ่ภายในวันสองวันนี้หนูไปเดาถูกตอนที่ วันที่ที่เขาจะสึกพระอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับมันดูผิดบ้างดูถูกบ้างนะครับแต่ตรงไหนดู ถูกคนไปเชื่อถือหนูอะนะครับคนว่าโอ้ยไอหมอคนนี้ดูแม่นเหลือเกินนะครับอีหมอคนนี้ดูแม่น หนูพูดว่าเกิดสองวันนี้ นี่หนึ่งวันผ่านไปมันยังไม่เกิดสงครามใหญ่นะลูก ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่เกิดหนูจะรับผิดชอบยังไง หนูจะรับผิดชอบยังไงลูก ถามว่าหนูจะรับผิดชอบอย่างไร หนูพูด คนมีความเชื่อถือหนู หนูมีแฟนคลับ คนติดตามคนบ้านนอกบ้านดอนเขาก็ไม่ค่อยมีความรู้เขาก็เชื่อมดเชื่อหมอ สุขภาพจิตเขาเสีย บางคนจะจัดงานแต่งงานบวชงานอะไรเขาก็ไม่กล้าจัด ต้องยกเลิกงานไปก่อนความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ หนูไปพูดได้อย่างไรผมไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเดาผิดแล้วเนี่ย หนูรับผิดชอบไหม หนูอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูกนะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ อย่าออกมาพูดมั่นหน้า ว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ครั้งที่แล้วชาวบ้านเจ็บล้มตายไปทหารเสียชีวิตไปได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่หนูบอกว่ามันจะหนักกว่านั้นอีก ถ้าหนูพูดอย่างนี้อีก จะต้องแนะนำให้ชาวบ้านไปแจ้งความนะครับ ว่าหนูเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แม้หนูจะเป็นหมอดูก็จริงนะครับ จะต้องแนะนำให้ชาวบ้านไปแจ้งความดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า หนูเป็นคนที่นำข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หนูจะหลุดจะติดอยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินแต่หนูเหนื่อยแน่ในการถูกดำเนินคดีอาญา เพราะนั้นอย่าทำอีกนะลูก ใช้หลักเกณฑ์หน่อยนะครับ มันพายกระซิบมันจะจิตสัมผัสอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องใช้คำว่า ตามตำราพูดเพ้อเจ้อผมว่านะครับผมว่าถ้าส่วนตัวผมมองว่า มันจะเพี้ยนเพี้ยนนะ จะเพี้ยนเพี้ยนนะ นะครับ ไม่ได้ลูกคนมันตกใจไงคนเชื่อถือหนูเยอะไง นะครับคนเชื่อถือหนูเยอะผมก็ไม่ใช่ไป หนูเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากฤกษ์ผานาทีที่เขาวางดวงเมืองอะไรนะครับนี่ผมเตือนด้วยความหวังดีนะหมอ หมอหมอ หมอปลายพายกระซิบนะหนูอย่าไปพูดว่าอีกวันสองวันภายในสองวันจะเกิดสงครามใหญ่ เวรกรรมลูกเวรกรรมนะ นี่มันผ่านไปวันแล้วเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ เหลืออ่ะ เหลืออีกเก้าชั่วโมง นะครับรวมเป็นสองวันที่หนูบอกแล้วถ้ามันไม่เกิดสงครามใหญ่ล่ะ หนูรับผิดชอบอย่างไงรับผิดชอบไหวไหม ชาวบ้านเขาขวัญเสียเขาจิตวิตกเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ สงครามครั้งนี้แม้จะเกิดขึ้นเพียงเวลาไม่กี่วันชาวบ้านต้องอพยพเป็นแสนญาติพี่น้องประชาชนพลเรือนที่ บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตแพทย์พยาบาล ไม่มีกระจิตกระใจที่จะรักษาพยาบาลเพราะเขมรมันไร้มนุษยธรรม ยิงใส่โรงพยาบาลยิงใส่บ้านเรือนประชาชน โดนเด็กเสียชีวิต บาง ครอบครัวเมีย แม่ลูกสามคนเสียชีวิตเลย หนูต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยช่วยกันนะครับถ้าหนูมีท่านยมจริงมาบอกจริงนะหนูบอกสิไอ้ฮุนเซนมันจะตายเมื่อไหร่ หนูออกมาพูดคลิป ได้ยินผมพูดแล้วเนี่ย หนูถามท่านยมคุณสิพญายมคุณนะ นะครับ ว่าไอ้ฮุนเซนจะตายเมื่อไหร่ นะครับ เออจะถูกใจชาวบ้านนะครับแล้วเขาจะรอดูว่าไอ้ฮุนเซนมันจะตายจริงหรือเปล่าตามที่หนูพูดหรือเปล่า ไม่ได้พูดไปเรื่อยไม่ได้ลูก คนมันแตกตื่นนะ คนมันแตกตื่นมันปากถ้าพูดไปเรื่อยไม่ได้หนูแก้ไขนะลูกนะผมไม่ได้รังเกียจอะไรหนูรักก็เมตตาลูกก็เป็นช่องทางทำมาหากินหนูแล้วล่ะนะฮะแต่ว่า อย่าไปพูดให้ชาวบ้านเขาตื่นตระหนกตอนนี้หนูเหลือเก้าชั่วโมงครึ่งเนี่ยเก้าชั่วโมงครึ่งถ้าไม่ตรงนะนะมึงเอากระปี๊บครอบหัวเถอะนะครับ ใช่ไหมลูก ถ้ามันหนูบอกอีกสองวันจะเกิดสงครามใหญ่บึ้มบั้มหนักยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับอีเก่าก็ชิบหายกันแย่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอีกเก้าชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันไม่เกิดสงครามไม่เกิดการปะทะไม่เกิดสงครามจริงอย่างที่หนูทำนายก็ต้องกลายเป็นหมอปลายควายกระซิบแล้วนะครับ ไม่ได้ลูกหนูต้องเปลี่ยนนะลูกนะหนูยังเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับ ผมไม่ได้อยากจะไปว่า หนูหรอกนะเด็กนะครับแต่แต่สอนแต่ผมเห็นคนแตกตื่นกันไง คนแตกตื่นเพราะเขาเชื่อหนูอะลูกเขาเชื่อหนูอะนะ